ครับต่อไปเป็นเนื้อหาในเรื่องของ การหาพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐานนะครับ เมื่อเขากำหนดค่า z นะครับที่ อยู่ระหว่างนะครับพื้นที่ที่เขาต้องการหานี่อยู่ระหว่างค่า z ที่กำหนดให้คือ z เป็นลบ 2.1 นะครับจนถึง z เท่ากับ 0 ซึ่งอยู่ระหว่าง 2 ตัวนี้คือ z เท่ากับลบ 2.1 กับ z เป็น 0 นะครับเพราะฉะนั้น เราลองไปวาดพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติก่อนนะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกจะขอวาดกราฟเส้นโค้งปกตินะครับไว้ด้านนี้นะครับแล้วก็จะมีโค้งปกติมาตรฐานนะครับ โค้งปกติมาตรฐานเป็นรูประฆังคว่ำนะครับเป็นรูประฆังคว่ำแบบนี้ นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีแกนกลางตรงนี้นะครับแกนกลางตรงนี้ นะครับแกนแนวตั้งตัวนี้หรือ vertical axis เนี่ย จะตรง z เท่ากับ 0 พอดีใช่ไหมครับตรงนี้ z เป็น 0 ตรงนี้ นะครับ ตรงไหนคือ z เป็น 0 นะครับแล้วจากนั้นลบ 2.1 อยู่ด้านไหนลบ 2.1 ก็จะอยู่ มาด้านซ้ายมือของ z เป็น 0 ถูกไหมครับ ตกลง z เป็นลบ 2.1 อยู่ตรงนี้ลบ 2.1 นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ตรงนี้ อันนี้คือ z เป็นลบ 2.1 ครับโจทย์ต้องการหาพื้นที่ ที่อยู่ระหว่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ระหว่างนี้ก็คือพื้นที่ที่ครูแรงเงาตรงนี้นะครับขอแรงเงาเป็นรูปสีเขียวนะครับตรงนี้พื้นที่ที่เขาต้องการคือพื้นที่ตรงโซนนี้ ทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้ ทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้ อันนี้คือพื้นที่ที่เขาต้องการที่อยู่ระหว่างตรงนี้ทั้งหมดนะครับตรงนี้ทั้งหมด แรงเงาลงมานะครับ พื้นที่ตรงนี้ครับเนี่ยพื้นที่แรงเงาตรงนี้ นะครับ ถามว่าพื้นที่แรงเงาตรงนี้มีพื้นที่เท่าไหร่นะครับมีพื้นที่เท่าไหร่ตรงนี้ครับพื้นที่แรงเงา นะครับ ขอแรงเงาเพิ่มนิดนึงนะครับ พื้นที่แรงเงาสีเขียวตรงนี้นะครับเต็มพื้นที่ตรงนี้ ทั้งหมดมีเท่าไหร่ ตรงนี้ครับทั้งหมดมีเท่าไหร่ พื้นที่ซึ่งทั้งหมดเต็มคือ1ถูกไหมครับพื้นที่ตรงนี้เป็นเท่าไหร่แน่นอนครับเราเวลาเราเปิดตาราง หาพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติเนี่ยเขาจะเปิดหามาแต่จาก z เป็น0ไปถึง z ที่เป็นบวกนะครับเพราะนั้นเวลา เราหา z เป็น0ไปถึงติดลบเนี่ยมันจะสมมาตรกับด้านนี้ครับก็คือพื้นที่ตรงนี้ก็คือจาก z เป็น0จนถึง z เป็น 2.1 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปเปิดหาตรงนี้ก่อนว่าจาก z เป็น0ถึง z เป็น 2.1 เนี่ยเป็นเท่าไหร่เพราะฉะนั้น z เป็น0ถึง z เป็นลบ 2.1 ก็มีค่าเท่ากันกับตัวนั้นเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าพื้นที่ ใช่ไหมครับใต้ ใต้เส้นโค้ง ปกตินะครับ ระหว่าง z เท่ากับลบ 2.1 และ z เท่ากับ 0 เนี่ย จะเท่ากับใช่ไหมครับ จะเท่ากับ เป็นไง พื้นที่ ใต้เส้นโค้งปกติ นะครับ มาตรฐานด้วยนะครับ ตรงนี้ครูตกคำว่ามาตรฐานหรือเราใส่ว่าเส้นโค้งปกติแล้วกันนะครับ ระหว่าง z เป็น 0 และหรือถึง z เป็น 2.1 เพราะเราก็ไปเปิดตารางเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราไปเปิดตารางตรงตำแหน่งนี้นะครับ ขอใช้สีแดงนะครับ ที่เราหาตรงนี้ครับที่เป็นพื้นที่ที่แรงเงาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับพื้นที่สีแดงตรงนี้ที่แรงเงาเป็นจุดๆๆสีแดงนะครับ ถ้าเราไปเปิดตารางเนี่ยนะครับ เปิดตารางตรงนี้นะครับ เราจะได้ พื้นที่ตรงนี้นะครับ มี พื้นที่ขอใช้สัญลักษณ์คือตัว A แล้วกันนะครับ ย่อมาจากคำว่า area แปลว่าพื้นที่ นักเรียนไปเปิดตารางเลยนะครับ 2.1 นะครับ จะได้พื้นที่ตรงนี้คือ 0.48 นะครับ 21 นะครับ area ตรงนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ จากการเปิดตารางนะครับ ดังนั้นนะครับ จากตารางถูกไหมครับ การหาพื้นที่นะครับ ซึ่งมีอยู่ในเอกสารแล้วนะครับ ซึ่งจากตารางการหาพื้นที่เนี่ยนะครับ จะได้ว่า พื้นที่ ใต้เส้นโค้งปกติ นะครับ ไอ้ตรงสีเขียวนะครับที่เราต้องการนะครับ ระหว่างที่อยู่ระหว่าง z เป็น 2 ลบ 2.1 ถึง z เป็น 0 เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ นะครับ เท่ากับ z เป็น 0 ถึง z เป็น 2.1 นั่นเองนะครับ ก็คือ 0.4821 เพราะฉะนั้นตรงสีเขียวพื้นที่ตรงนี้ครับ ก็จะมีพื้นที่เป็น 0.4821 เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาถามในด้าน ที่ z ติดลบ นักเรียนก็หา z ที่เป็นบวกนะครับ ด้วย z ตัวเดียวกัน แล้วก็ใช้ความสมมาตรมาตอบตรงนี้ว่าพื้นที่ตั้งแต่แกนกลางไปจนถึงตรง z เป็นลบ 2.1 เนี่ยก็มีพื้นที่หรือ area นะครับเท่ากันเช่นกันนั่นเองนะครับ